พี่น้องรู้ไหมว่าการทำลายผู้รู้ครูอาจารย์ที่เขาจบเมืองนอกเมืองนามาหนึ่งคนเนี่ยนะมันทำลายง่ายครับ แต่การจะสร้างผู้รู้มาหนึ่งคนนะพี่น้องคิดว่ามันง่ายเหรอ พี่น้องอยากจะสร้างผู้รู้คนหนึ่งมานะครับพี่น้องจะต้องส่งลูกพี่น้องไปเรียน ศาสนาสนวีอย่างเดียวต้องส่งไปกรุงเทพบ้างล่ะไปตรงนั้นไปตรงนี้แหละ ส่งไปเรียนเดือนหนึ่งเท่าไหร่กว่าจะจบมา5 ปี6 ปี7 ปี8 ปีบางคนเรียนเป็น10 ปีกว่าจะจบสนวีมัธยมปลายพ่อเขาส่งเสียเท่าไหร่โดนดูถูกดูแคลนเท่าไหร่กว่าจะสอบไปชิงทุนต่างประเทศ พอไปเรียนต่างประเทศกี่ปีกว่าจะจบมา4 ปี5 ปี6 ปี7 ปีบางคน10 ปี กว่าจะจบมาถึง ไม่ถูกใจเราเราไปทำลายเขาจบเลยครับ พี่น้องทำลายผู้รู้หนึ่งคนพี่น้องสร้างคืนได้ไหมสักคนหนึ่งบาปมหาศาลเลยนะทำให้สังคมหนึ่งสังคมหนึ่งขาดผู้รู้ครูอาจารย์บางคนที่จะยืนหยัด เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราคิดให้ดีเพราะเราอาจจะกลายเป็นคนที่จะต้องไปตอบอัลเลาะห์ตะอาลาในวันกิยามะฮ์ ถ้าเราถามว่าครูอาจารย์คนนี้เนี่ยเขาเรียนเขารู้ศาสนามาแล้วเขาสอนถูกต้องแล้วแล้วเจ้าไปทำลายเขาเนี่ย เจ้าจะตอบว่ายังไง